วัสดีปีใหม่นะครับผม สิบสาม เมษายนนะครับ วันสงกรานต์ของเราไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับเนาะเราก็มีการปิดพักผ่อนกันบ้างนะครับ ก็มาเจอกันใน episode สี่กันนะครับ สิบสาม เมษายนจนถึงประมาณ สิบสี่ พฤษภา เอ่อวาง schedule ไว้สำหรับเดือนนี้ว่าจะทำคลิปก็คืออาจจะเป็นคลิปของเดือนนี้คือ สิบสาม เมษายนจนถึงประมาณ สิบสี่ พฤษภาใช่ไหมครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยจะเห็นว่าดาวที่ย้ายเดือนนี้ที่สำคัญ สามสิบ เมษายนเนี่ยคือดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นอาจจะถ้าว่างเนาะก็จะทำดาวพฤหัสให้ทุกๆลัคนาราศีนะครับผมว่าลัคนาต่างๆมีดาวพฤหัสอยู่ตรงไหนเดินมาตรงไหนนะให้ละเอียดขึ้นนิดนึงแต่วันนี้จะเป็นลักษณะของการ intro ของดาวประจำเดือนนะครับผมในช่วงของ สิบสาม เมษายนจนถึงประมาณ สิบสี่ พฤษภาคมวันนี้เข้าไปวันที่ ยี่สิบสองละนะครับก็หยุดสงกรานต์กันบ้างเนาะก็มาช้ากันนิดนึงก็จะได้ดูด้วยว่าไอเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกับดวงดาวเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมนะครับบางทีเราทำนายไปก่อนก็อาจจะแบบเอ๊ะอ่ะถูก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 แต่จริงๆแล้วไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับเราจะได้เห็นว่าเออมันเดินไปสักอาทิตย์หนึ่งละมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบว่าอาจจะดูแบบโอ้โห นี่นางแอปพักก่อนใช่ไหมครับเนี่ยแอบพักก่อนนะครับไม่ใช่พี่แอปพักออนเนาะอืมอาจจะเป็นน้องแอบพักก่อนอืมเนาะ พักนานมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าในเดือนนี้จริงๆแล้วเนี่ยวันที่ สิบสาม เมษายนเนาะจนถึงประมาณ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยรูปดาวเนาะโอ้โหยั่วเยี้ยขนาดนี้เลยเนี่ยดาวจรเดือนที่แล้วนะมันมีอยู่แค่นี้นะ มันมีอยู่แค่นี้เองที่บอกว่ามันมีอยู่แค่สามเฟสใช่ป่ะก็มีดาวอังคารย้ายมีดาวศุกร์ย้ายแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายมีแค่สามเฟสเท่านั้นสำหรับเดือนที่แล้วพอมาเดือนนี้เนี่ยโอ้โห ย้ายกันนัวเนียมากนะครับย้ายกันนัวเนียมากเลยดาวที่อยู่นิ่งๆจะอยู่ข้างล่างนี่มีแค่สี่ดวงเท่านั้นนะครับก็คือดาวเสาร์ดาวมฤตยูแล้วก็ดาวราหูที่เป็นดาวใหญ่สามดวงส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยสิบสามเมษายนจนถึงประมาณสิบสี่พฤษภาคมย้ายมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนของราศีเมษเนาะร้อนที่สุดในปัตตภีร้อนที่สุดในโลกาเพราะว่าดาวอาทิตย์ส่องบนหัวเราพอดีนะครับเพราะฉะนั้นทำไมบอกว่าเอ๊ะสงกรานต์มันทำไมถึงเป็นช่วงเวลานี้ล่ะอืมก็นี่แหละครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ราศีเมษดวงเมืองดวงโลกนั่นเองนะครับเขาก็เลยกำหนดว่าเนี่ยคือวันปีใหม่หรือวันสงกรานต์ของไทยนั่นแหละนะครับก็ด้วยเหตุผลนี้เนาะบางคนอาจจะไม่รู้เนาะเอ๊ะทำไมสิบสามเมษายนมันวันสงกรานต์ล่ะอืมเนาะทำไมมันเป็นวันปีใหม่ของไทยล่ะนี่ไงดาวอาทิตย์มันตรงหัวกับลัคนาเมือง ลัคนาเมษลัคนาประเทศไทยเออเนาะใช่ป่ะใช่แหละอืม <laughs> ประมาณนั้นเออเนาะข้อมูลนี้ถูกมากนะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้มันจะมีดาวโอ้โหเยอะแยะมากเลยนะเราแบ่งเฟสของมันออกมากันก็แล้วกันในเฟสที่หนึ่งนะครับอาจจะเล็กนิดนึงนะเพราะว่ามันเยอะเฟสที่หนึ่งก็คือสิบสามเมษายนนะครับจนถึงประมาณสิบสี่พฤษภาเนี่ยคือดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนของราศีเมษหรือลัคนาเมษตรงหัวเราเลยเขาบอกว่ามหาอุดแปลว่าอะไรมหาอุดแปลว่า เอ่อเจริญขึ้น อุดมยิ่งขึ้นสูงขึ้นดีกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นมหาอุดคือดีอ่ะคือดีอ่ะเออเพราะฉะนั้นอาทิตย์มหาอุดอยู่ในตำแหน่งไหนของใครถือว่าดีนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าดาวอาทิตย์มหาอุดนั้นแปลความตามความหมายที่ราศีเมษเป็นแพะไฟเขาบอกว่ามันเป็นความสูงส่งเป็นคนที่มีเกียรติมีความเป็นผู้นำโดดเด่นไม่เป็นผู้ตามใครอืแสดงว่าอาทิตย์งานเข้าแล้วแหละเนาะพวกที่อาทิตย์ดีงานต้องเข้านะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์ดีกับลัคนาไหนลัคนานั้นดีครับนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราไปเขียนเลยว่าลัคนาไหนที่ไม่ดีเนาะ <laughs> เอาเลยป่ะ <laughs> ลัคนาไหนที่ดาวอาทิตย์ตกเสียไอ้ตัวนี้ก่อนเลยนะ ลัคนากันเนี่ยเนาะอาทิตย์ไปตกมรณะเนาะอืมลัคนาต่อไปคือพิจิกเนาะอาทิตย์ไปตกอดีตเนาะอุปสรรคนะครับลัคนาพฤษภนะครับอาทิตย์ไปตกอยู่ในเรือนของวินานะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นสามลัคนานี้ก็ระวังดาวอาทิตย์นิดหนึ่งเพราะดาวอาทิตย์มีตำแหน่งด้วยนะครับไปต่อในเฟสสองกันในเฟสสองคือเฟสแรกเนี่ยมันก็คือดาวอาทิตย์ย้ายแหละยาวไปเลยสิบสามเมษายนจนถึงสิบสี่พฤษภาคมเป็นมหาอุดด้วยเป็นผู้นำมีความโดดเด่นเนาะมีความดีเจริญสูงส่งในเรื่องการงานอาว่ากันไปนะครับพอในเฟสที่สองแล้วคือตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเมษายนจนถึงยี่สิบสามก็คือวันเนี้ยวันเนี้ยกับอีกสองนาทีก็คือเนี่ยยี่สิบสามละคือดาวเกตย้าย ดาวเกตย้ายนะครับดาวเกตย้ายย้ายไปตรงไหนครับย้ายมาเป็นมหาอุดอีกแล้ว อาทิตย์ก็มหาอุด เกตก็มหาอุดนะครับยี่สิบสองเมษายนจนถึงประมาณสิบหกมิถุนาเลยดาวเกตมันย้ายประมาณสักสองเดือนสองเดือนย้ายอยู่ตรงเนี้ยก็คืออยู่ในลัคนาอะไรเอ่ยลัคนากุมภ์เพราะฉะนั้นไปดีที่ใครไปดีที่กุมแต่ไปเสียที่ใครอาจจะไปเสียที่มีนเนาะไปเสียที่กรกฎนะครับแล้วก็ไปเสียที่ใครคนหนึ่งติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่เลย กูอีกแล้วเหรอ <laughs> เออมึงนั่นแหละ <laughs> ลัคนากันนะกูอีกแล้วเหรอเออมึงนั่นแหละอืมเพราะไปตกอยู่ในเรือนอรินะครับเพราะฉะนั้นกันโดนไปสองดอกแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่อาทิตย์ย้ายแล้วก็เกตย้ายเพราะอาทิตย์ย้ายมานี่ไงเกตย้ายมานี่ไงเนาะเพราะฉะนั้นกันโดนสองดอกแล้วนะครับทีนี้ถามว่าเกตมหาอุดเขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันก็ดื้อรั้นจนเกินไปบางทีต้องผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับเกตมหาอุดถือว่าดีนะเป็นเรื่องของบุญเรื่องของวาสนาต่างๆนานาบุญบารมีอะไรเงี้ยเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับประมาณนั้นนะแต่ถ้าเกตที่อยู่ในตำแหน่งของลัคนากุมเนี่ยเขาบอกเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะเป็นคนดื้อดึงจนเกินไปเนาะบางทีเนี่ยดื้อรั้นมากเราต้องรู้จักผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วชีวิตก็สบายขึ้นบางทีแบบเจ้ากี้เจ้าการเจ้ายศเจ้าอย่างมากจนเกินไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าดื้อเกินไปอะไรผ่อนได้ต้องผ่อนแล้วดูนะ สามเจ็ดไปเจอเก้าโอ้โห ผมเคยบอกแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วใช่ไหมครับให้ระวังในเรื่องของสามกับเจ็ดที่เจอกันในคลิปสุดท้ายของเดือนที่แล้วว่าเมื่อสามกับเจ็ดย้ายมาเจอกันมันคือ ความพลัดพรากการสูญเสียเป็นเรื่องของเลือดตกยางออกเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทได้หมดโดนกันเข้าไปแล้วหรือยังเออทีนี้โดนเข้าไปแล้วหรือยังต้องถามแบบนี้ก่อนนะสามเจ็ดโดนทุกลัคนานะครับแต่ว่าจะไปโดนหนักที่ใครใช่ไหมครับบางคนก็หัวแตกแล้วบางคนยังอย่างผมเองผมก็โดนเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าไปโดนพวกโอ๊ย กระดูกเส้นเอ็นอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวไม่บอกหรอกว่าลัคนาอะไรเออเนาะโดนละโอ้โหแบบว่าเจ็บกระดูกเจ็บเส้นเอ็นอะไรประมาณเนี้ยนะครับแม่ก็เริ่มมาป่วยอีกอ่ะแล้ววันนี้เกตมานี่ชัดเจนเลยต้องไปหาหมอละอืมนะครับเกตเก้าเจ็ดสามโดนเกตเข้ามากระตุ้นเนาะแต่ แต่เหตุการณ์เนี้ยจะจบลงแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้หรือตอนนี้นี่แหละยี่สิบสามเมษายนจนถึงวันยี่สิบเจ็ดเมษายนหรือดาวอังคารย้ายยี่สิบสามเมษายนจนถึงสองมิถุนายนเขาย้ายออกมาแล้วจากสามเจ็ดเก้าอ่าเพราะฉะนั้นดาวคู่ศัตรูสามย้ายออกจากเจ็ดแล้วนะครับแต่ว่าเอ๊ะมันย้ายกี่โมงนะเออ <laughs> ยังยังยังไม่จบยังไม่จบมันย้าย สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ อ่า <laughs> เนาะดูปฏิทินนะวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะเกตย้ายเข้ามาแล้วเนาะประมาณสิบสี่จุดก็คือบ่ายบ่ายสามโมงย้ายเข้าไปแล้วย้ายเข้าไปเจอใครครับย้ายเข้าไปเจอเอ่อสามเจ็ดเนาะวันนี้กระตุ้นกระตุ้นกันละนะครับเสร็จแล้วพรุ่งนี้เนี่ยนะประมาณ ห้าโมงครึ่งมันถึงจะย้ายออกนะห้าโมงสิบใช่ไหมห้าโมง กี่นาทีอ่าห้าโมงสิบนะครับผม อ่ามันจะย้ายออกขึ้นไปอยู่ตรงราศีมีนเพราะฉะนั้นสามกับเจ็ดไม่เจอกันแล้วถือว่า สิ่งที่ เรารอคอยคือการย้ายของดาวคู่ศัตรูออกไปแล้วนั้นดีขึ้นนะครับมันจะทำให้ดวงของแต่ละคนดีขึ้นเนื่องจากสามย้ายออกไปแล้วเหลือแต่เจ็ดเหลือแต่เก้าทีนี้เจ็ดกับเก้าเนี่ยมาเจอยังมาเจอห้าอยู่อีกอืมห้าเจ็ดก็เป็นคู่ศัตรูนะแต่ทำไมมันมีหนึ่งอยู่ไง มันมีหนึ่งมันเป็นศักดินาหนึ่งห้าเจ็ดอ่า เพราะนั้นหนึ่งห้าเจ็ดจำกันได้ป่ะ ถ้าจำกันได้นะหนึ่งห้าเจ็ดคือศักดินาหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับเพราะนั้นเจอเก้าเข้าไปกระตุ้นบุญเข้าไปกระตุ้นด้วยทำให้มันเกิดการมีศักดินาอย่างรวดเร็วถามว่ามีความซวยหรือมีความบาดเจ็บเกิดขึ้นได้ไหมได้เพราะห้าเจ็ดก็ยังมีความหมายของมันอยู่แต่มันถูกหนึ่งห้าเจ็ดเข้ามาร่วมด้วยนะครับมันเหมือนเป็นการทอนความร้ายแรงลงไปนั่นเองดาวอาทิตย์เข้ามาช่วยเรานะประมาณอย่างนี้นะครับใครจะซวยครับดาวอังคารย้ายเออใครจะซวยครับเมษครับหนึ่งนะครับสองสองคือตุลครับนะเจ้าตุลเนี่ยครับโดนนะครับเพราะไปตกอริเป็นพวงนะครับแล้วคนที่สามที่จะโดนคือราศีสิงห์ครับลัคนาสิงห์เพราะไปตกมรณะนะครับดาวอังคารไปตกมรณะเรื่องฟัน เรื่องของของแหลมของมีคมเนาะเพราะนั้นพวกนี้ต้องระวังนะครับสามลัคนานี้ต้องระวังไว้นะครับแต่ที่เคยบอกว่าสามกับเจ็ดอยู่ด้วยกันพรุ่งนี้มันย้ายออกนะครับถือว่าดีขึ้นนะแล้วก็ไปต่อในเฟสที่สี่กันนะครับเฟสเยอะช่วงนี้เนาะก็คือยี่สิบเจ็ดเมษายนจนถึงสามสิบเมษายนวันละนิดวันละนิดอ่ะดาวมันย้ายทุกดวงนะครับหก ดาวศุกร์ย้ายยี่สิบเจ็ดเมษายนจนถึงวันยี่สิบเอ็ดพฤษภาย้ายเสิร์ชรวดเร็วแต่เป็นประเนาะหกประแปลว่าอะไรหกปะหกแปลว่าการเงินความรักเนาะประแปลว่าน้อยด้อยค่าเพราะนั้นก็ตีความว่าความรักของเราน้อยด้อยค่านั่นเองเนาะการเงินของเราน้อยด้อยค่านั่นเองนะครับผมหรือบางทีประมันแปลว่าของคนอื่นเขาเพราะนั้นสุขประมันก็เลยแปลว่าเฮ้ยทำงานแต่ได้เงินแต่เป็นเงินของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ไหมหรือว่าเป็นเรื่องของความผิดปกติในเรื่องของร่างกายความสวยงามนะครับก็หาทรัพย์ได้ยากหน่อยหนึ่งหมุนเงินไม่คล่องนะครับเป็นไหมเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าดาวศุกร์ย้ายยี่สิบเจ็ดเนี่ยภาวะคับขันทางการเงินและความรักจะมาไหมนะครับเพราะนั้นดาวศุกร์ที่ย้ายย้ายเข้ามาในราศีเมษมันเป็นศุกร์ประใช่ไหมครับมันก็จะไม่ดีกับใครมันก็ไม่ดีกับ อีกแล้วเหรออืม <laughs> การบอกกูอีกแล้วเหรออืม พฤษภเนาะตกวินาศไปนะครับแล้วก็อีกลัคนาหนึ่งก็พิจิกเนาะประมาณนี้นะครับวนๆอยู่กันแถวๆเนี้ยนะวนไปก่อนเพราะดาวมันมีกระจุกตัวแถวเรือนอริมรณะของพวกข้างล่างนี่แหละนะครับไอ้สามสี่ลัคนาข้างล่างเนี่ยมันจะเจออริมรณะอยู่แถวนี้แหละนะครับเพราะนั้นมันก็จะมั่วๆกันอยู่แถวนี้อยู่นะครับดาวยังเป็นดูสิรูปดาวยังกระจุกตัวกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สามลัคนานี้ก็ระวังนิดหนึ่งนี่บางคนบอกว่าถามว่าเอ้ยสุขประมันแปลว่าสุขไม่ดีใช่ไหม มันแปลว่าน้อยด้อยค่ามันตกเสียมันก็มันก็ดีสิแล้วถ้าเราถ้าเราตีความอีกด้านหนึ่งว่าถ้าสุขมันไม่ดีแล้วมันไปตกเสียมันทำให้เกิดความไม่ดีมากขึ้นล่ะเช่นสุขปะในเรื่องของเงินที่น้อยด้อยค่าความรักที่น้อยด้อยค่าแล้วไปตกเรือนมรณะแปลว่ามันทำให้เกิดความตายขึ้นได้ไหม อ่าทำให้เกิดความเป็นอริอุปสรรคศัตรูของชีวิตได้ไหมมันก็แปลได้เนาะอย่าไปแปลลบๆเป็นบวกนะครับ อันนั้นเข้าข้างตัวเองเนาะพยายามแปลให้ได้สองด้านนะครับเพราะฉะนั้นผมให้แปลสองด้านผมไม่แปลด้านเดียวนะครับอ่ะไปดูในนี่แหละช่วงนี้คือช่วงพีคที่สุดในปีนี้เพราะว่าปีนี้มีดาวย้ายแค่ดวงเดียวเท่านั้นคือดาวพฤหัสที่เป็นดาวใหญ่นะครับแล้วพฤหัสเองแปลว่าครูครูบาอาจารย์แปลว่าความรู้แปลว่าผู้ใหญ่ช่วยแปลว่าสุขภาพของพ่อผู้ใหญ่สุขภาพของผู้ใหญ่นะครับเพราะนั้นพฤหัสย้ายวันที่สามสิบเมษายนปีหกเจ็ดจนถึงประมาณสิบสามพฤษภาคมปีหกแปดเลยอันนี้แหละพีคที่สุดแล้วนะครับรอคอยกันมานานว่าไอ้ดวงนี้จะย้ายเมื่อไหร่ คนที่ได้อานิสงส์เต็มๆก็คงจะเป็น พฤษภอ่าพิจิกอ่านะได้อานิสงส์เต็มๆกรกฎก็ได้เพราะเข้ามาเป็นลาภะถูกไหมครับอืม เนาะ อ่ะกันหน่อยนิดนึงกันก็ได้เป็นสุภาอ่ะดีกับเขานิดนึงเดี๋ยวว่ากูทั้งนั้นเลย เนาะอ่ะเนาะแต่ไอ้ที่จะสวย อืม ที่จะสวยต้องเปลี่ยนสีเนาะ นี่เลย เมถุน นะครับผมบอกเลยนะไม่มีตำคือคุณจะไปฟังตำราไหนมาก็ช่าง มึงนะอ่ะ <laughs> นะครับ ช่างคือมีคนมามาพูดแบบว่าพี่ พี่ แบบว่าเขาทำไมทำนายพฤหัสแบบเนี้ยผมบอกว่าไม่รู้ที่เรียนมาผมไม่ได้ฟังของคนอื่นผมฟังของผมอย่างเดียวนะแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผมทำนายน่ะถูกพฤหัสคือดาวครูพฤหัสคือ ดาวสุภเคราะห์เป็นหัวหน้าสุภเคราะห์ตามตำราหลายๆตำราบอกว่าพฤหัสดีก็คือดีพฤหัสเสียก็คืออาจจะไม่ค่อยเสียเขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกอย่างนี้นะพฤหัสตกเรือนดีแปลว่าดีเพราะว่าสุภเคราะห์มาช่วยเหลือคุณแต่พฤหัสไปตกเรือนเสียเขาบอกไม่เสียมากเพราะว่าดาวดีช่วยอุดไว้เออก็ก็ได้ก็ได้อันนี้ยอมรับว่าได้แต่ผมจะไม่ได้ทำนายแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะบอกเลยว่าถ้าพฤหัสตกเสียเสียแน่นอนนะครับเสียแน่นอนถ้าชีวิตนี้ไม่มีความดีมาอุดกั้นความชั่ว รอความชิบหายนะครับอืมตามนี้แหละนะพฤหัสตกอยู่ในเรือนวินาศของคนลัคนาเมถุนนะครับเพราะฉะนั้นเมถุนเสียครับเนาะ คุณลองไปดูว่าพฤหัสในตัวคุณมาจากเรือนอะไรเดี๋ยวอาจจะมีคลิปนี้ให้กับทุกๆคนนะครับถ้าว่างนะครับมากับอีกคนนึงคือ นี่ครับตุลครับพฤหัสไปตกมรณะพฤหัสแปลว่าสุขภาพไปตกมรณะ จะแปลว่าดีผมแปลความว่าไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะนั้นคนลัคนาตุลระวังสุขภาพของตัวเองและผู้ใหญ่ในบ้าน และอีกลัคนาหนึ่งคือลัคนาธนูครับผมเนาะพฤหัสตกเป็นอริพฤหัสเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาเป็นอริความรู้มาเป็นอริทิฏฐิมาเป็นอริ จะแปลความดีไม่ได้จะบอกว่า พฤหัสมาตกเป็นอริแปลว่า เออก็โอเคอ่ะอืมเอาเรื่องของมึงแล้วนะอันนั้นน่ะอ่ะอยากแปลแปลไปแต่พฤหัสคือความรู้พฤหัสคือผู้ใหญ่ตกอริอริก็แปลว่าอุปสรรคแล้วจะแปลดีได้ยังไงเออนะไอ้บางเพจบางหมอดูผมก็ไม่เข้าใจว่า เอออย่าไปมัวเมา เอ๊ะเรามัวเมาหรือเปล่าวะ <laughs> เนาะอ่ะแล้วแต่เชื่อแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นสามลัคนานี้ถือว่าเสียนะอ่า ก็ถึงเวลาก็ไปทำพิธีเอ่อ ไล่ราหูออกเออไม่ใช่ไล่ราหูผมจะไล่ราหูอย่างเดียวเลยไล่เอ่อเชิญพระพฤหัสออกไปไม่รับพระพฤหัสนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วก็คือดาวพุธย้ายครับผมดาวพุธย้ายก็พีคที่สุดก็คือตรงนี้ละไอ้ที่เหลือคงไม่มีอะไรละเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ดาวพุธย้ายคือดาวพุธคือการเจรจาการค้าขายการสื่อสารอ่าเข้าเมฆเมฆก็ดีถูกไหมครับดาวไม่ค่อยมีตำแหน่งมีมหาอุดมหาอุดอยู่สองตำแหน่งแล้วก็มีปะอยู่แค่ตำแหน่งเดียวนะครับเข้าเรือนเสียของใครเข้าพฤษภเรือนเสียนะครับแล้วก็เข้าที่ กะ <coughs> อุ้ยกูอีกละ <laughs> กูทั้งปีเนี่ยลัคนากันเนาะแล้วก็พิจิกอ่ะสามลัคนานี้เพราะว่าดาวมันอยู่กองกองกันตรงเนี้ยหนึ่งสี่หกการทำยาข้อตกลงดังนั้นเดือนนี้ก็เดี๋ยวลองดูรายละเอียดกันละกันอันนี้คือ intro นะแค่ intro ยังมันขนาดนี้เนาะอืม <laughs> เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละลัคนาจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับก็ขอ intro กันไปก่อนแล้วกันนะครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับติดตามกันแล้วกันนะครับชอบไม่ชอบก็บอกเนาะก็อย่าด่าแรงเนาะเพราะว่าด่ากลับเนาะ <laughs> ประมาณนั้นสวัสดีครับ